สาม
สวัสดีค่ะ เจเจริญรับเบอร์ค่ะ วันนี้มาดูพี่พนักงานนะคะ วันนี้พี่พนักงานนับตัวอะไรจ๊ะ
นี่ครึ่งกลมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนะคะ หันเอียงข้างหน่อยจ้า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 หันอีกด้านหนึ่งจ้ะ ค่ะ ตัวนิ้วครึ่งกลมนะคะ วัดวงนอกเหล็กและสแตนเลสนะคะ ได้1นิ้วครึ่งกลม พอดีเลยนะคะ ไม่ขาดไม่เกินใส่ได้ 100% ค่ะ อันนี้ที่จะมีขายก็ใส่ไปพร้อมกับโต๊ะทานอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โต๊ะตามตลาดนัด
ตลาดแล้วก็เต็นท์ได้นะครับ
เป็นอ๋อใช่ค่ะ
เต็นท์ผ้าใบครับ
พี่พนักงาน อุตสาห์เสริมนะคะ สามารถใช้กับเต็นท์ผ้าใบใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
เหล็กวัดวงนอกนิ้วครึ่งกลมใช้ได้เลยค่ะ วันนี้พี่พนักงานนับเยอะนะคะนี่
อืม
นับเป็นกระสอบเลย อันนี้มาจากไลน์นะคะ
ครับ ครับผม
นับเป็นกระสอบเลยจ้า แล้วก็มีของย่อยๆที่พี่พนักงานต้องนับ วันนี้พี่พนักงานจะเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าพี่พนักงาน ทั้งหมด4ถุงนะคะ ที่พี่พนักงานวันนี้จะต้องนับนะคะ ก็จะเมื่อยหน่อยนะคะ ทั้งนับทั้งคลุกน้ำมันเงาสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าชนิดอื่นนะคะ สอบถามได้เลยค่ะ เจเจริญรับเบอร์ 090-952-2649 095-925-0691 ค่ะ สอบถามได้เลยนะคะ ขนาดแปลกๆก็มีนะคะ สอบถามมาได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ พี่พนักงานค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ